ครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็มีภาระงานนะครับเป็นภาระงานวิชาสังคมนะครับ ง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารและการกู้ยืมเงินนะครับ เดี๋ยว share screen ไปเห็นไหมครับเห็นภาพไหมเอ่ย เห็นภาพยังครับ สัญญาณภาพไปหรือยังเอ่ย
มาแล้วครับ
โอเคนะครับมาแล้วเนาะนะครับ ภาระงานในชั่วโมงนี้นะครับก็คุณครูให้นักเรียนเนี่ยศึกษาเรื่องอัตราดอกเบี้ยครับ เงินฝากขอเป็นเงินฝากนะไอ้กู้ยืมไม่เอาเอาเงินฝากอย่างเดียวนะครับของแต่ละธนาคารณปัจจุบันด้วยนะขอณปัจจุบันด้วยนะครับอย่างน้อย3ธนาคาร เพื่อเปรียบเทียบ นักเรียนต้องศึกษาอย่างน้อย3ธนาคารนักเรียนเลือกมามันมีหลายธนาคารเนาะจะเอาธนาคารไหนก็ได้อย่างน้อย3ธนาคาร ให้ศึกษาเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของเขาครับ แล้วก็เปรียบเทียบ แล้วมีคำถามคือหากนักเรียนจะฝากเงินนักเรียนจะเลือกฝากธนาคารใด หลังจากที่นักเรียนศึกษาอัตราดอกเบี้ยแล้วนะนักเรียนก็เลือกว่าจะฝากธนาคารใดเพราะเหตุใด เนาะเนี่ยนักเรียนอาจจะทำเป็นตารางแบบนี้แบบครูก็ได้หรือว่าจะเขียนยังไงก็ได้นะครับทำลงในสมุดวิชาสังคมได้เลยนะครับก็ตีตารางอย่างนี้เป็นชื่อธนาคารบางคนบอก3ธนาคารเลือกมาแล้วแต่เราชอบธนาคารไหน อย่างน้อย3ธนาคารมากกว่านี้ได้ไหม ดีครับได้ครับยิ่งดีเลยจะได้เปรียบเทียบแล้วก็ศึกษาอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก นะแต่ละธนาคารเขาจะไม่เหมือนกัน นักเรียนก็อธิบายมาเอาตัวเลขมาแล้วพอนักเรียนมาลงตารางปุ๊บนักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบได้นักเรียนก็จะเลือกว่าจะฝากกับธนาคารใดเพราะเหตุใด นะครับนะตรงนี้บางคนบอกว่าอ๋อเปรียบเทียบแล้ว แต่ชอบธนาคารนี้มากกว่าเพราะสีสวยดีก็แล้วแต่เป็นเหตุผลของนักเรียน <laughs> นะครับนะแล้วมีคุณพ่อคุณแม่ใครทำงานที่ธนาคารไหมครับมีไหมห้องเรา
อืม
ทำงานที่แบงก์มีไหมครับ
อืม
ก็ง่ายเลยเอามี
ผมครับ ผมครับ
พ่อหนู
โอ้มีอยู่แบงก์ไหนครับแบงก์ไหนครับ
ธนาคารอิสลาม
อ๋อธนาคารอิสลามด้วยเหรอโอ้เยี่ยมเลยแสดงว่าต้องมีข้อมูลดีๆนะครับนักเรียนอย่าลืมนะ
พ่อหนูอยู่ธนาคาร
ของหายาก
ดีเลยครับเอาอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเข้ามาสักหน่อยนะเอามาเปรียบเทียบกันนะครับผมอันนี้เป็นภาระงานเนาะสำหรับชั่วโมงนี้นะครับมีใครสงสัยไหมเอ่ยยากไหมไม่น่ายากเนาะ
ค่ะมีสมุด
นะครับนักเรียนทำใส่สมุดได้เลยหรือใครจะ ทำเป็นรูปแบบ PowerPoint อย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือแคปของครูแล้วก็ใส่ตัวอักษรไปเลยก็ได้ แล้วแต่เอาที่นักเรียนสะดวกเลย จะลอกก็ได้แล้วแต่นะครับ เนาะอันนี้เป็นภาระงานเนาะศึกษาอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอนาคต
เออครูครับงั้น
ครับผม
เช็คชื่อนี่หนูต้องเขียนเลขที่ซ้ำอีกไหมครับ
เช็คชื่อหมายถึงอ๋อไม่ต้องครับนี่แหละเดี๋ยวคุณครูจะเช็คแล้วถ่ายรูปตอนนี้เลยนะครับอ่ะ
โอเคครับ
โอเคเตรียมตัวนะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คชื่อนะครับเดี๋ยวขานชื่อด้วยนะครับ ตอนนี้19คนนะ เลขที่2เข้ามาแล้วหรือยังเอ่ย เลขที่2เห็นไหมเลขที่2ยังไม่เห็นนะ เลขที่4 เลขที่5เลขที่4เลขที่5ยังไม่เห็นนะเลขที่7เลขที่8
เดี๋ยวนะ มาค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะครู
โอเคเลขที่8มาแล้วนะครับเลขที่7มาแล้วไหมมาแล้วยังอ๋อ7ก็มาแล้วโอเค เลขที่10 11 11มาแล้วอ๋อ11มาแล้วโอเค เลขที่10ยังไม่เห็นเนาะ13 13 13ยังไม่เห็น15 15ก็ยังนะ17 15มาแล้วโอเคขอโทษทีครับ15มาแล้ว17มาแล้วยัง17 17ยังไม่เข้านะ19 19ยังไม่เห็นนะครับ21
มาแล้วครับ
อ๋อ21มาแล้วนะครับ23 24
23มาแล้วครับ
22มาแล้วครับ
23มาแล้ว
22มาแล้วครับ
22มาแล้วโอเคครับ24 24ยังไม่มาเนาะแล้วก็28 28ยังไม่มานะครับ29มาแล้ว นะครับโอเค ก็ถือว่าขาดเยอะเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูส่งวิดีโอย้อนหลังไปให้นักเรียนดูแล้วกันนะครับอาจจะได้ศึกษาด้วยแล้วก็อย่าลืมภาระงานนะครับชั่วโมงนี้งานง่ายๆเนาะมีใครสงสัยอะไรอีกไหมเอ่ย ชั่วโมงหน้าเป็นวิดีโอคลิปนะครับ สลับไปเนาะวันนี้เป็นซูมชั่วโมงหน้าก็เป็นคลิปนะครับ โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วอย่าลืมภาระงานนะครับชั่วโมงนี้วิชาสังคมก็มีเพียงเท่านี้นะครับดูแลสุขภาพด้วยนะเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ เจอกันชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ